นิวเคลียร์โพสต์ป้องอดีตสามีดีเจเพชรจ้าหลังถูกโยงข่าวร้อนดาราพอพานทำเว็บพนัน ก่อนหน้านี้ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้มีการนำหลักฐานไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ชี้เป้าดาราดังอักษรย่อพอพานอายุประมาณ สี่สิบ ปีและไฮโซที่มีชื่อเสียงเป็นเจ้าของเว็บพนันซึ่งมีเงินหมุนเวียนมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทจากประเด็นเพจดังกล่าวดาราพอพานใช้ชื่อแฟนเก่าเป็นเว็บพนันดาราพอพานใช้ชีวิตเหมือนคนทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำมีธุรกิจมากมายแต่อันที่จริงแล้วอยู่เบื้องหลังเว็บพนันโดยมีชื่อของแฟนเก่าหนุ่มอักษรย่อพอพานเป็นชื่อเว็บซะด้วยไม่เชื่อลองพิมพ์ชื่อแฟนเก่าดาราอักษรย่อพอพานใน Google ดูสิแกเป็นระดับซุปตาดาราดังอายุประมาณ สี่สิบ ปีกว่าๆมีครอบครัวแล้วและอีกคนเป็นดาราหญิงวัยรุ่นผมสั้นอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบ ปีชื่อเล่นเป็นขนมในอดีตทั้งสามยังไม่มีฐานะร่ำรวยมากแต่ตอนนี้กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตาตามที่ลุงอาจเคยออกมาบอก โดยบอกว่าเดี๋ยวนะหนึ่งเลยใครมันจะบ้าเอาชื่อแฟนมาทำเว็บสอง รีบๆให้มาตรวจสอบพี่เพชรจ้าเถอะจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ทำไม่ต้องให้คนมานั่งเดามันเริ่มจะพูดกันเยอะละข่าวไม่จริงเนี่ยสาม ฉันมีเงินจ้ะทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถ้าใครตามจริงจะรู้ทำไมสื่อไม่กรองความจริงก่อนเผยแพร่นะ